When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
ตัวประกอบ เป็นใคร เป็นการเขียนจำนวนนับ เอาจำนวนนับตัวหนึ่งเนี่ย มาเขียนในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะ การแยกตัวประกอบ นะคะ เป็นตัวเลขหรือเปล่าไม่ใช่เป็นขั้นตอนการเขียน แทนนั่นเอง นำจำนวนนับตัวหนึ่งมาเขียนอยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะ เพราะนั้นเป็นขั้นตอนการดำเนินการนะคะ เป็นขั้นตอนของการดำเนินการหรือการ จัดการแต่ง จัด แต่งตัว แต่งให้มันอยู่ในรูปแบบตามข้อตกลง เพราะฉะนั้น การแยกตัวประกอบคือนำจำนวนนับ มาเขียนใหม่ เขียนอยู่ในรูปการคูณ นะคะเป็นการจัดแต่งมันนั่นเอง ให้มันเข้ารูปร่างตามที่กำหนด นะคะ การเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะ นี่ตัวนี้เน้น จำนวนเฉพาะครูนำมาเน้นเป็นใครเป็นจำนวนนับที่มีตัวประกอบสองตัวคือตัวมันเองกับหนึ่งนั่นเอง นะคะซึ่งตรงนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วนะแต่ครูเอามาเน้นนะนักเรียนจะต้องรู้จักจำนวนเฉพาะนั่นเองไม่อย่างนั้นแล้ว นักเรียนจะไม่สามารถ นำจำนวนนับใดๆมาเขียนอยู่ในรูปการแยกตัวประกอบไม่ได้ เพื่อให้ชัดเจนใช้ตัวอย่าง ตรงที่เป็นสีตรงนั้นนั่นครูเน้นนะคะว่าตัวประกอบ เอ้ยขอโทษค่ะ จำนวนเฉพาะน่ะหน้าตามจะเป็นใคร มันเป็นจำนวนนับเหมือนกัน เป็นจำนวนนับที่มีตัวประกอบสองตัวคือตัวมันเองกับหนึ่ง ซึ่งจำนวนเฉพาะนี้เราเรียนไปแล้วมีสองมีสามมี ไหนลองไล่สักสิบตัวสิมีสองมีสาม มีห้ามีเจ็ดมีสิบเอ็ดมีสิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า น่า เพราะฉะนั้นในสิบตัวเนี้ยมันจะอยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งถึง สามสิบ ในช่วงอื่นๆก็จะมีตั้งแต่สามสิบถึงสี่สิบจะมีอยู่กี่ตัว ตั้งแต่สี่สิบถึงห้าสิบมีอยู่กี่ตัว จำนวนเฉพาะที่ต้องรู้จักนะคะ ใครยังไม่รู้จักก็นำมาเขียน ใครไม่แน่ใจก็เขียนเลยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแล้วก็วงวงวงแล้วไม่ให้ครูตรวจก็ได้ ว่า ใช่ที่ตัดสินใจแบบนี้หรือไม่ นะคะถ้าเกิดความไม่มั่นใจนะคะ เขียนเป็นล็อกๆไว้เลยหนึ่งถึงสิบ ต่อไปก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะแล้วก็ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบแล้วก็ไปวงดูนี่แหละตัวนี้แหละจำนวนเฉพาะ วงเป็นช่วงๆแล้วเรียนจะได้เห็นมันจะมีไม่เท่ากันแต่ละช่วงจะมีไม่เท่ากัน อ้าว ครูบอกครูใช้ตัวอย่างช่วยเพราะฉะนั้นครูก็ให้เป็นตัวอย่างเลย เป็นคำสั่งจงแยกตัวประกอบ เลือกมาทั้งหมด สี่ตัว เป็นคำสั่งให้แยกตัวประกอบตัวเหล่านี้ ลองดูซิแยกเป็นไหม ประการที่หนึ่งจำนวนนับนั้นจะต้องถูกเขียนอยู่ในรูปของ การคูณถูกไหมคะ วิธีการนะ ค่อยๆดูนะ เขาบอกว่าการแยกตัวประกอบคือใครคือนำจำนวนนับหนึ่งตัวมาเขียนใหม่ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณ ประการที่หนึ่งการคูณ แล้วการคูณนั้นตัวที่จะมาคูณกันต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้น ทีนี้พิจารณาดูอ่ะครูใช้ตัวอย่างครูบอกใช้ตัวอย่างช่วยในการพิจารณาประการที่หนึ่งก่อนเลยครูเลือกตัวสิบสองตัวแรก ครูก็นำสิบสองมาเขียน หยิบตัวแรกมาเขียนเลยคำสั่งจะมีทั้งหมดสั่งสี่ตัวนะคะ สิบสองอยู่ในรูปอะไรคูณกับอะไรวิธีการคิดดำเนินการของเรา เราก็อาจจะเลือก ตัวเลขอะไรที่คูณกันแล้วได้เท่ากับสิบสอง สมมติเราคิดอย่างนี้นะคะ เลขอะไรที่คูณกันแล้วได้สิบสองเลือกอะไรก็ได้ขึ้นมาก่อนคู่หนึ่ง เพราะตัวเลขมันไม่เยอะ สูตรการคูณนักเรียนท่องได้ถูกไหมคะแต่ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวเราพิจารณากันอีกทีว่าเราจะทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งพิจารณาเลยว่า สิบสองอยู่ในรูปตัวเลขอะไรคูณกับอะไร บางคนก็อาจจะเลือกสองคูณกับ หก บางคนก็อาจจะเลือก สามคูณกับสี่ มีตัวอื่นอีกไหม อ่าถามว่ามีใครอยากจะเลือกหนึ่งคูณกับสิบสองไหม มีใครคิดว่าอยากจะเลือกหนึ่งคูณกับสิบสองไหม ไม่มี นักเรียนว่าทำไมไม่คิดเลือกหนึ่งคูณสิบสอง ใครพอจะให้เหตุผลได้ไหมว่าทำไมเราไม่เลือกหนึ่งคูณกับสิบสอง ครูบอกว่าเธอจะเลือกเลขขึ้นมาหนึ่งคู่แหละเพราะว่านักเรียนจะต้องใช้ในเรื่องของ ผลคูณแน่นอนถูกไหมคะในเมื่อจะใช้ผลคูณเนี่ยนักเรียนก็อาจจะเลือกการคูณของจำนวนสองจำนวนที่คูณกันแล้วได้สิบสอง คูณกันแล้วได้สิบสอง อ่ะ ลองดู สองตัวคูณกันแล้วได้สิบสองนักเรียนบอกอาจจะเลือกหนึ่งประการที่หนึ่งสองคูณหกเพราะต้องสูตรการคูณได้ แต่ถามว่ามันจะใช่แยกตัวประกอบหรือยังยังเพราะในเรื่องของการแยกตัวประกอบประการที่หนึ่งต้องเขียนอยู่ในรูปการคูณแน่นอน ต้องมีการคูณกันแน่นอน สองไปบังคับอีกว่าไอ้ตัวคูณนั้นน่ะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นจะมีสองเงื่อนไขที่นักเรียนต้องคิด แต่ถามว่าบางทีในกระบวนการคิดเนี่ยเราไม่ได้คิดได้พร้อมกันนี่ ใช่ไหมคะเราไม่ได้คิดได้พร้อมกันทั้งหมด พอเวลาเรามองปุ๊บเรามองสิบสองเราก็มีพื้นฐานสูตรการคูณเราก็มองเลยเอาสองคูณหกไงก่อนเลย เพราะส่วนใหญ่เวลาเรามองการคูณเราจะเห็นสองตัวคูณกันแน่นอน เราคงไม่คิดได้สามตัวคูณกันหน้าตาเป็นยังไงสี่ตัวคูณกันหน้าตาเป็นยังไงห้าตัวคูณกันหน้าตาเป็นยังไง ใช่ไหมคะเพราะพื้นฐานของการคำนวณเราจะเห็นการสูตรการคูณเนี่ยจะเหมือนว่ามีอะไรคูณกันสองตัว อะไรคูณกันสองตัวเราได้อะไรคูณกันสองตัวเราได้นั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะมองเป็นสิบสองเท่ากับสองคูณหกหรือมองขั้นตอนแรกเลยสิบสองเท่ากับสามคูณสี่ ถามว่ามีใครสนใจว่าสิบสองเท่ากับหนึ่งคูณสิบสองไหม ในขั้นตอนแรกเลยเนี่ย มีคนสนใจมองตัวนี้ไหม ไม่มีใครบอกว่าสนใจเลย ทีนี้ครูจะถามว่าเหตุผลที่เราไม่คิดมองมันเนื่องจากอะไร มีใครสังเกตเห็นไหมคะ ว่าเราไม่มองหรอกตัวนี้จะไปมองมันทำไม เพราะอะไร เพราะอะไรคะใครจะให้เหตุผล มีเสียงตอบดังๆได้เลยค่ะผิดไม่เป็นไรอยู่แล้วเรียนเนาะ ผิดไม่เป็นไรแต่เวลาสอบอย่าผิดเพราะว่าถ้าผิดได้คะแนนศูนย์ <laughs> นักเรียนคิดว่าอะไรเป็นเหตุผลที่นักเรียนคิดว่ามัน ไม่น่าจะเลือกหนึ่งคูณสิบสองหรอก เพื่อนบอกเพราะจำนวนนับทุกจำนวนต้องมีตัวประกอบอยู่แล้วนะ ในกรณีตรงนี้เนี่ย หนึ่งคุณจะชี้ให้มองนะคะ ไม่มีคนให้เหตุผลอื่นนะ หนึ่ง ประการที่หนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่เป็นจำนวนเฉพาะที่เรารู้เลยตัวแรก เลือกมาเดี๋ยวเขียนไปก็ไม่ได้ใช้ ประการที่สองตัวนี้มาอีกก็ต้องไปหาซ้ำอยู่ดีว่ามีอะไรที่ไม่ใช่หนึ่งแล้วคูณกันแล้วได้สิบสอง นี่เป็นเหตุผลที่เราจะมองค่ะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเนี้ยยกเลิก แต่ถามว่าเงื่อนไขนี้อ่ะต่อนะเงื่อนไขตัวนี้ อยู่ในตัวแรกนะเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ ตัวแรกอยู่ในรูปสองคูณหกถามว่าใช้การได้ไหมตัวที่ใช้การได้คือสองเพราะสองเป็นจำนวนเฉพาะ แต่หก ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นหกไม่ใช้งานก็ต้องเปลี่ยนหกอยู่ในรูปที่อะไรคูณกับอะไร อีกครั้งหนึ่งได้เป็น ตัวนี้เป็นอะไรคะ สองคูณสาม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสิบสองจะเท่ากับสองคูณหกไม่เอาก็เป็นสองคูณสามแทนหกนั่นเอง หรือเงื่อนไขที่สอง สิบสองเท่ากับ สามคูณสี่ก็กลายเป็นสามเป็นจำนวนเฉพาะเอาไว้แต่สี่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่สี่ก็จัดการให้อยู่ในรูปของสองคูณสอง เพราะฉะนั้น สิบสองแยกตัวประกอบจะได้มาเป็นสองคูณสองคูณสามหรืออาจจะเป็นสามคูณสองคูณสองอะไรก็ได้แต่ที่แน่ๆทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะไหมเนี่ย เออ ต้องให้เข้าว่าเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองอ่าครูกลับไปในสไลด์ของครูนะคะ เหมือนกันเราก็จะคิดขึ้นมาหนึ่งเงื่อนไขก่อนเช่นในเงื่อนไขตรงนี้ครูคิดเป็นสามคูณสี่ แต่ครูบอกว่าสี่มันใช้การไม่ได้สี่ตัวเนี้ยมันไม่เข้าเงื่อนไขการแยกตัวประกอบ มันเข้าแค่เงื่อนไขว่าสิบสองอยู่ในรูปการคูณของจำนวนสองจำนวน แต่ถ้าแยกตัวประกอบเมื่อไหร่มันคูณกี่จำนวนเขาไม่ว่า แต่ต้องอยู่ในรูปผลคูณที่เป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นเพราะฉะนั้นครูก็จะไปพิจารณาว่าสี่ตัวนี้ครูเปลี่ยนอยู่ในรูปของสองคูณสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาว่าสิบสองมีค่าอยู่ในรูปของสามคูณด้วยสองคูณด้วยสองนั่นคือสี่นั้นต้องแปรรูปแต่งตัวใหม่จัดการให้เป็นไปตามเงื่อนไขแยกตัวประกอบ ตัวเดียวกันนะคะสี่กับสองคูณสองตัวเดียวกัน แต่ว่าสี่ใช้การไม่ได้เพราะว่าไม่อยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบ ก็เลยจัดการสี่ให้อยู่ในรูปของผลคูณจำนวนเฉพาะเท่านั้น จึงจะเป็นการแยกตัวประกอบ อ่ะทีนี้จะมองตัวอื่นๆได้ละ นะคะ สิบสองไปแล้วนะตัวต่อไปนะคะครูเลือก ตัวต่อไป ตัวต่อไปก็จะเลือกสิบหกนักเรียนไม่ต้อง ไม่ต้องลอกใหม่นะนักเรียนต่อเลขสิบหกลงไปใต้เลย เพราะนี้ครูเปลี่ยนสไลด์ครูก็เอาคำสั่งขึ้นมาไว้ด้วยต่อไปเราจะเลือกเลขสิบหกนะคะ สิบหกเราจัดเป็นอะไรคะนักเรียน จัดเป็นอะไรดีคิดง่ายที่สุด ตัวที่ครูอยากแนะนำให้นักเรียนพิจารณามองตลอดเวลาก็คือตัวที่มีเหมือนกันคูณกันได้ เหมือนกันคูณกันได้เช่น สี่อยู่ในรูปสองคูณกับสอง เก้าอยู่ในรูปสามคูณกับสาม สิบหกอยู่ในรูปของ สี่คูณกับสี่ ยี่สิบห้าอยู่ในรูปของ ห้าคูณกับห้า อะไรอยู่ในรูปหกคูณกับหก สามอะไรคะ สามสิบหก อะไรอยู่ในรูปของเจ็ดคูณกับเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า คนที่ยังท่องสูตรการคูณไม่คล่องนะคะนักเรียนต้องไปท่องนะ บางคนท่องคล่องแต่ว่าไม่สามารถตอบได้เลยเพราะว่า ต้องไปไล่อยู่ ไปไล่อยู่ ไล่ตั้งแต่เช่นสองต้องคูณกันหนึ่งก่อน จะมาถามสองคูณหกจะไปสองหกออกได้ยังไงแล้วต้องไปท่องก่อนสองสองสองสี่สองสามหกสอง แสดงว่ายังไม่แม่นถ้าแม่นนี่มันต้องออกได้เลยเนาะ ใช่เปล่า มหนึ่งแล้วนี่ต้องออกได้เลยนะ เจ็ดเจ็ดเท่าไหร่ สี่สิบเก้า นะแปดแปด หกสิบสี่อ่าเสียงชักดังขึ้นแสดงว่าใช้ได้ เก้าเก้า อ่าสิบสิบ หนึ่งร้อย พอสิบสิบต้องเป็นหนึ่งร้อยไม่เป็นใส่ใส่เป็นก็ใส่ไม่เป็นไม่ใส่คำว่าเป็นแล้วท่องไม่ได้ สองหนึ่งสองสองสี่ได้แต่พอสิบสิบ สิบสิบเป็นหนึ่งร้อย สิบเอ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เวลานักเรียนท่องนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นไม่ใช่ร้อยยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวมันไปติด ต้องใส่หนึ่งร้อยด้วยนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอ้าว สิบหกก็อาจจะเลือก สี่คูณสี่ นะคะนักเรียนอาจจะเลือกเป็นสองคูณแปดก็ได้ นะเลือกเป็นสองคูณแปดก็ได้นะคะแต่ครูก็เลือกสี่คูณสี่ เพราะว่า ถ้าสองคูณแปดนักเรียนต้องนำแปดไปแต่งตัว สามชั้น ถูกไหม เพราะว่าแปดคูณแปดก็ต้องอยู่ในรูปของสองคูณสี่อีกทีนึงแล้วก็ต้องเอาสี่ไปจัดแต่งตัวอีก เราก็จะเลือกอย่างนี้เรียกว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์ ยังไม่ได้รู้จักภาษามันทั้งหมดแต่ว่า ก็จะเน้นว่าให้หาอะไรเหมือนกันคูณกันสองตัวเนี่ยไว้ให้คล่องเลย ก็จะอยู่ในรูปครูจะแต่งใหม่ ครูก็จัดสี่ตัวนี้อยู่ในรูปของสองคูณสอง เพราะเรามีประสบการณ์มาจาก สิบสองแล้วเมื่อกี้นี้ แล้วก็จัดรูปตัวที่เป็นสี่ตัวหลังก็อยู่ในรูปของ สองคูณสองเหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าการแยกตัวประกอบของสิบหก ก็จะอยู่ในรูปผลคูณจำนวนเฉพาะ สองคูณกันอยู่สี่ตัว กลายเป็นสิบหกแยกตัวประกอบเป็นสองคูณสองคูณสองคูณสอง สิบหกเท่ากับสี่คูณสี่อยู่ในรูปการคูณแต่ไม่ใช่แยกตัวประกอบ ไม่ใช่การแยกตัวประกอบนะ การแยกตัวประกอบเป็นข้อตกลงของเงื่อนไข นะคะ คณิตศาสตร์เนี่ยมันจะพูดเป็นข้อตกลงกันอยู่เรื่อยๆมีกติกาข้อตกลงมีเงื่อนไขมีข้อที่ ตกลงกันว่าถ้าแบบนี้ตั้งชื่อแบบนี้ นะคะ อ้าวครูต่อ